จับตาท่าทีรัฐบาลไทยหลังโดนัลด์ทรัมป์ชนะการเลือกตั้งอย่างเด็ดขาดนั่งประธานาธิบดีสหรัฐคนใหม่นั่นเพราะสหรัฐเป็นประเทศมหาอำนาจที่มีผลต่อเศรษฐกิจโลกการออกมาตรการของสหรัฐย่อมส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจโลกอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ซึ่งแน่นอนว่านโยบายของทรัมป์จะเน้นการปกป้องผลประโยชน์ทางการค้าของสหรัฐการกลับมาของนโยบาย American First อย่างเข้มข้นอาจทำให้เกิดความเสี่ยงทางเศรษฐกิจและการค้าโลกอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ด้วยการตั้งกำแพงภาษีสกัดสินค้านำเข้าจากต่างประเทศและมุ่งพัฒนาอุตสาหกรรมและสร้างงานในประเทศนักวิเคราะห์ชี้ว่าการเดินนโยบายต่างๆของทรัมป์ที่ได้หาเสียงไว้นั้นน่าจะดำเนินไปอย่างมีประสิทธิภาพโดยฝ่ายวิจัยบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสมองผลกระทบในหลายมิติเริ่มจากมิติการค้าระหว่างประเทศแนวทางการตั้งกำแพงภาษีสินค้าที่นำเข้าสู่สหรัฐน่าจะทำให้ปริมาณการค้าระหว่างประเทศอยู่ภายใต้แรงกดดันซึ่งมีโอกาสจะทำให้ภาคการส่งออกของไทยชะลอตัวแต่ก็อาจจะได้ประโยชน์จากการย้ายฐานการผลิตและที่สำคัญการกลับมาของ American First อาจเสี่ยงทำให้สงครามการค้าจีนและสหรัฐหรือ Trade War ซึ่งต้องติดตามว่านโยบายต่างๆจะเกิดขึ้นจริงและรุนแรงขนาดไหนด้าน ไอ เอ็ม เอฟ ประเมินว่าการใช้นโยบายขึ้นภาษีนำเข้าที่สูงมากของทรัมป์จะปรากฏขึ้นประมาณกลางปีหน้าซึ่งคาดว่าจะทำให้การค้าโลกชะลอตัว ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และจะลดลง หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เนื่องจากการตั้งภาษีจะขัดขวางการเติบโตของการค้าโลกสำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น คุยกับรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ปณิธานวัฒนายากรผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงและการต่างประเทศถึงท่าทีของไทยต่อนโยบายการค้าและการลงทุนหลังโดนัลด์ทรัมป์ชนะการเลือกตั้งโดยรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ปณิธานกล่าวว่าการดำเนินนโยบายของไทยต่อสหรัฐนั้นรัฐบาลจะต้องคิดถึงประโยชน์ของประชาชนคนไทยเป็นหลักขณะเดียวกันก็จะต้องเตรียมตัวรับผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นจากการปรับอัตรากำแพงภาษีสหรัฐ
ซื้อสินค้าสหรัฐนะครับบางอย่างเพิ่มมากขึ้นบางอย่างอาจจะแพงขึ้นนะครับต้นทุนของเราบางอย่างอาจจะถูกลงอย่างเช่นเรื่องของพลังงานนั้นก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่ต่อเนื่องมาจากเรื่องของกำแพงภาษี
นอกจากนี้รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ปณิธานยังได้กล่าวถึงนโยบายของนายโดนัลด์ทรัมป์ที่เชื่อมโยงกับสงครามด้วยว่าผู้นำสหรัฐคนใหม่พยายามทำให้ชาวโลกเห็นว่าสงครามขัดแย้งที่เกิดขึ้นในขณะนี้จะลดลงแต่การค้าและการลงทุนจะเข้มข้นมากขึ้น
ส่วนที่สามยังไม่ชัดเจนนะครับแต่ว่ายังมีเรื่องที่เกี่ยวข้องกับสงครามความขัดแย้งที่สหรัฐอาจจะลดระดับหรือถอนตัวอย่างเช่นที่ยูเครนที่อาจจะชัดเจนกว่าตะวันออกกลางแล้วก็อาจจะมีเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเอเชียอย่างเช่นเรื่องของจีนในทะเลจีนใต้แล้วก็เรื่องเกาหลีเหนือซึ่งขณะนี้ก็มีข่าวออกมาแล้วนะครับว่าอาจจะมีการจัดทีมเข้าไปพูดคุยในเรื่องพวกนี้ในภาพรวมสหรัฐต้องการให้ชาวโลกเห็นว่าระบบโลกจะมีเสถียรภาพมากขึ้นนะครับสงครามความขัดแย้งจะลดลงแต่ว่าทางการค้าทางการลงทุนจะเข้มข้นขึ้นทั้งนี้เพื่อรักษานโยบายหลักของสหรัฐในเรื่องของสหรัฐต้องมาก่อนนะครับในภาพรวมไทยก็ยังมีโอกาสนะครับแล้วก็ไทยก็มีความสัมพันธ์ที่ดีกับเขาทั้งสองพรรคเพราะฉะนั้นก็ไม่ยากนักแต่ว่าจะต้องทำงานเข้มข้นแล้วก็รวดเร็วขึ้นครับ
ขณะที่ฝ่ายวิจัยธุรกิจธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทยหรือ Exim Bank มองว่าการเมืองโลกที่มีแนวโน้มเปลี่ยนแปลงไปไทยอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องรักษาสมดุลระหว่างสองประเทศมหาอำนาจอย่างสหรัฐและจีน